เคยได้ยินกันหรือไม่ว่ามดขึ้นปัสสาวะแปลว่าเรากำลังเป็นเบาหวาน สาเหตุหนึ่งมาจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมทานน้ำตาลเยอะ แป้งเยอะ ไขมันไม่ดีเยอะทำให้มีน้ำตาลตกค้างอยู่ในกระแสเลือดเป็นจำนวนมาก หรือเรียกว่าภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูง ร่างกายจึงขับน้ำตาลออกมาทางปัสสาวะ หากที่เราเห็นว่ามดขึ้นปัสสาวะ จึงสามารถบอกได้ว่าเราเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนั่นเอง ระดับน้ำตาลของผู้ที่มีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวานคือ เมื่องดอาหาร 8-12 ชั่วโมง ตรวจพบน้ำตาลในเลือด 100-125 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือตรวจน้ำตาลขณะที่ไม่ได้งดอาหารได้ 140-199 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากมีระดับน้ำตาลเท่านี้ ถึงจะยังไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่ก็มีโอกาสสูงกว่าคนทั่วไป แต่ถ้ามีอาการหิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย ซึมเศร้า หรือหมดสติถ้าระดับน้ำตาลสูงมาก ก็ควรไปพบแพทย์ด่วน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นอกจากนี้มดขึ้นปัสสาวะยังมาจากโรคอื่นๆได้อีกด้วย เช่น ตับอ่อนอักเสบ ภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน เนื้องอกที่ทำให้ฮอร์โมนผิดปกติ ทานคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไป เครียดจัด ออกกำลังกายน้อย วิธีระมัดระวังตัวเองง่ายๆ คือการตรวจระดับน้ำตาลเป็นประจำ เพื่อป้องกัน หาสาเหตุ และหาทางควบคุมให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติเสมอ